ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 2 ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงแมนยูสนจะเซ้งต่อแอตเลติโกมาดริดปักป้ายขายกาเรเกอร์ในช่วงเดือนมกราคม โดยมีการรายงานข่าวบอกว่าแอตเลติโกมาดริดทีมดังในศึกลาลิกาสเปนปักป้ายขายคอนเนอร์กาเรเกอร์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคมนี้ท่ามกลางความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้โดยแมนยูเองต้องการที่จะเสริมนักเตะตำแหน่งกองกลางช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคม โดยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา พวกเขาให้ความสนใจไปที่นักเตะตำแหน่งผู้รักษาประตูและก็ตำแหน่งตัวรุก โดยก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเคยยื่นข้อเสนอในการขอซื้อตัวคอนเนอร์กาเรเกอร์ก่อนที่จะปิดตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ แต่ก็ได้รับการแจ้งบอกว่าดาวเตะในวัย 25 ปีรายนี้จะยังคงอยู่กับทีมตราหมีต่อไปอย่างไรก็ตามแมนยูยังคงสนใจในตัวของคอนเนอร์กาเรเกอร์และก็อาจจะกลับมาพิจารณาในการยื่นข้อเสนอเพื่อจะคว้าตัวกองกลางรายนี้ในช่วงตลาดเดือนมกราคม โดยมีการรายงานข่าวบอกว่าตัวดาวเตะชาวฝรั่งเศสเองนั้นต้องการที่จะลงสนามอย่างสม่ำเสมอเพื่อโอกาสในการติดทีมชาติไปลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2026 นะ โดยฟาบริซิโอ โรมาโนเยี่ยวข่าวชาวอิตาเลียนรายงานข่าวบอกว่าแอตเลติโกมาดริดนั้นไม่มีความสนใจที่จะดึงตัวคอนเนอร์กาเรเกอร์ออกจากทางทีมในรูปแบบยืมตัว แต่ว่าพวกเขายินดีจะขายขาดกองกลางรายนี้เลยก็ว่าได้ ผมคิดว่ามีโอกาสที่คอนเนอร์กาเรเกอร์จะย้ายออกจากแอตเลติโกมาดริดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคม หรือว่าในช่วงซัมเมอร์ในครั้งนี้ก็เป็นได้นะฟาบริซิโอได้กล่าวผ่านทางด้านของ YouTube ของตนเองเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับรูปแบบของการซื้อขายด้วยทางด้านของฝั่งแมนยูเองนั้นก็ให้ความสนใจในตัวของคอนเนอร์กาเรเกอร์ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม แต่ว่าทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนั้นปฏิเสธการยืมตัวและพวกเขาเองก็ไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยยืมดาวเตะรายนี้ ผมคิดว่าถ้ามีข้อเสนอซื้อขาดเข้ามาเองมันก็จะแตกต่างกันออกไป ค่าตัวเขาอาจจะอยู่ที่ประมาณราว 30 ล้านยูโร โดยแหล่งข่าวเองก็บอกว่าเป็นหนทางที่ดีสุดแล้วในการที่จะคว้าตัวคอนเนอร์กาเรเกอร์ในช่วงตลาดซื้อขายในตลาดช่วงเดือนมกราคมในครั้งนี้ ซึ่งโรมาโน่ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสโมสรอื่นๆในอังกฤษเองนั้นรวมไปถึงทีมจากลีกอิตาลีเองก็กำลังจับตามองสถานการณ์ของคอนเนอร์กาเรเกอร์ก่อนที่ตลาดนักเตะเดือนมกราคมจะเปิดตัวขึ้นนะก็เป็นว่างานนี้ใครดีใครได้นะฮะค่าตัวถูกด้วยและแถมเล่นดีด้วย เรามาดูข่าวต่อมากันครับส่อพลาดทีเด็ดนะทีมดังพรีเมียร์ลีกเปิดฉากแย่งตัวมิดฟิลด์ดาวรุ่งดีกรี 100 ล้านปอนด์เป้าหมายของฝั่งแมนยู โดยการนี้แมนยูเองอาจจะต้องพลาดเป้าหมายใหญ่เอเรียช แอนเดอร์สันอาจจะได้ย้ายซบแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นได้โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นกำลังเร่งตามหาแผงกองกลางตัวเก่งช่วงตลาดนักเตะช่วงเดือนมกราคมแต่ปัญหายังคงเดิมนะฮะคู่แข่งที่ใหญ่กว่าและก็ดีกว่าก็จับจ้องนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันแหล่งข่าวยืนยันแล้วว่าเป้าหมายหลักของแมนยูก็คือเอเรียช แอนเดอร์สันดาวรุ่งจากนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ล่าสุดมีการรายงานข่าวบอกว่าแอนเดอร์สันอาจเลือกย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แทนที่โดยที่สกายสปอร์ตรายงานข่าวบอกว่าแอนเดอร์สันได้แจ้งกับคนใกล้ชิดแล้วว่าให้ความสนใจกับเรื่องของความสำคัญกับแมนซิตี้ก่อนสำหรับการย้ายทีมอนาคตอันใกล้นี้โดยสื่อเปิดเผยบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เองนั้นประทับใจนักเตะรายนี้อย่างมากทั้งอูโก วีอาน่าผู้อำนวยการการกีฬาและก็ทีมสเกาเซอร์ของสโมสรต่างก็ชื่นชมนักเตะรายนี้แต่ปัญหาหลักคือค่าตัวที่มหาศาลของฟอเรสต์ที่จำนวน100ล้านปอนด์ซึ่งแมนซิตี้เองยังคงไม่ได้ยื่นข้อเสนอในครั้งนี้สักเท่าไหร่นัก หากแมนยูไม่สามารถจะคว้านักเตะแบบแอนเดอร์สันหรือว่าอาดัมวอชตันได้พวกเขาอาจจะหันไปให้ความสนใจในตัวของเอเดอร์สันในช่วงของจากอาตาลันตาซึ่งตัวแทนเปิดเผยบอกว่าค่าตัวอาจจะลดลงเหลือประมาณ 30-40 ล้านยูโรคือราว 26-35 ล้านปอนด์ในช่วงตลาดเดือนมกราคมในครั้งนี้ก็เป็นได้เป็นว่างานนี้ดีลเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์นะฮะราคาลดลงแล้วเพราะฉะนั้นไปรีบมาสอยมาเลยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับแรชฟอร์ดจ่ออำลาบาร์เซโลนาหลังจากที่หมดสัญญายืมตัวแม้ผลงานจะเด่น 6 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์โดยงานนี้ The Atlantic รายงานข่าวบอกว่าบาร์เซโลนาไม่น่าจะต่อสัญญามาคับแรชฟอร์ดแล้วหลังหมดสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะฟอร์มเด่นแต่ว่าบทบาทลดลงไปเพราะว่าแข้งตัวหลักกลับมาฟิตสมบูรณ์แบบทำให้สโมสรเริ่มหาตัวแทนในครั้งนี้มาแล้วซึ่ง The Atlantic นะครับผมรายงานข่าวบอกว่าบาร์เซโลนาไม่น่าจะเดินหน้าในการเซ็นสัญญาถาวรกับมาคัสแรชฟอร์ดหลังจากที่สัญญายืมตัวจากแมนยูนั้นสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้โดยสโมสรเริ่มที่จะพิจารณาหาตัวแทนในตลาดนักเตะล่วงหน้าในครั้งนี้โดยการรายงานข่าวระบุนะว่าหากว่าแรชฟอร์ดอำลาทีมหลังหมดสัญญายืมตัวซึ่งจากสถานการณ์ตอนนี้ถือว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงบาร์เซโลนาเองนั้นก็อาจจำเป็นจะต้องหานักเตะเข้ามาแทนที่ในครั้งนี้ก็เป็นได้แต่ว่าแม้ว่าดาวเตะวัย18 ปีนี้จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยยิงไปแล้วมากถึง 6 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์รวมทุกรายการแต่ว่าช่วงหลังบทบาทของเขานั้นดันลดลงเนื่องจากว่าผู้เล่นตัวจริงของทีมชุดใหญ่ทยอยกลับมาจากอาการบาดเจ็บส่งผลให้โอกาสในการลงสนามน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเจนสถานการณ์ดังกล่าวทำให้อนาคตของแรชฟอร์ดกับบาร์เซโลนานั้นยังคงไม่มีความชัดเจนและก็มีแนวโน้มสูงว่าเขาจะหวนกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันนะฮะแรชฟอร์ดกับอนาคตที่ยังไม่แน่นอนเหมือนเคย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ย้ายเลยดีกว่าไหมปีศาจแดงสนใจจะคว้าตัวบันเบเด้ดาวเตะประชันชุดขาวเสริมทัพให้จงได้มีการรายงานข่าวบอกว่าแมนยูให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเฟเดริโก บันเบเด้กองกลางของเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกลาลิก้าสเปนโดยเฟเดริโก บันเบเด้กองกลางชาวอุรุกวัยทำไปแล้วมากถึง 4 แอสซิสต์จากการลงสนาม 14 นัดให้กับศึกลาลิก้าสเปนในฤดูกาลนี้ช่วยทีมราชันชุดขาวรั้งอันดับที่ 2 บนตารางคะแนนลีกสเปนมีแต้มตามหลังบาร์เซโลนาทีมจ่าฝูงเพียงแค่ 1 แต้มซึ่งรายงานข่าวจากฟิชาเจสระบุเลยนะว่าแมนยูยังคงต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางโดยให้ความสนใจในตัวของฟาเฟเดริโก บันเบเดดาวเตะของเรอัลมาดริดซึ่งทีมปีศาจแดงต้องทุ่มเงินอย่างน้อย 100 ล้านปอนด์สำหรับคว้าตัวบันเบเดมาร่วมทีม เฟเดริโก บัลเบเด้ได้กลายมาเป็นจุดสนใจของตลาดซื้อขายนักเตะกันอีกครั้งหลังจากที่เขานั้นโชว์ฟอร์มได้ดีจนกลายมาเป็นนักเตะคนสำคัญของเรอัลมาดริดซึ่งก็ไปเข้าตาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันอีกครั้งซึ่งทีมปีศาจแดงก็มองหาหนทางในการคว้าตัวดาวเตะรายนี้เหมือนกับที่พวกเขาเคยคว้าตัวกาเซเมโรในช่วงปี 2022 ซึ่งแมนยูตระหนักดีถึงความยากลำบากในการคว้าตัวเฟเดริโก บาเบเด้แต่ว่าก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของดาวเตะรายนี้และเชื่อว่าแม้ว่าแต่สัญญาเพียงเล็กน้อยจากตัวผู้เล่นก็อาจจะเป็นประตูสู่การเจรจาที่อาจจะมีมูลค่าเกิน100ล้านยูโรได้อย่างง่ายดายในครั้งนี้เพิ่มเติมนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรจะได้หรือไม่ได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงช่วงนี้ผีออกล่าซะเหลือเกินนะฮะเมื่อสิงห์ผีเปิดศึกแย่งลายเซ็นกัปตันแซมบ้าU17 ปีเชลซีและก็แมนยูนั้นเตรียมที่จะเปิดศึกนอกสนามในการที่จะแย่งตัวบรุยเอดูอาโดกองหลังดาวรุ่งชาวบราซิลวัย 17 ปีหลังจากที่ทำผลงานโดดเด่นในฟุตบอลโลก U17 ปีที่กาตาร์โดยเป็นกัปตันทีมและก็พาแซมบ้าจบอันดับที่ 4 ด้วยโดยเอดูอาโดนั้นซึ่งขึ้นชื่อกับการซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในเกเรมิโอมาแล้วมีจุดเด่นด้านความเร็วและก็เกมรับจนถูกหลายสโมสรจับตามองขณะที่กาเรมิโอนั้นมัดตัวด้วยสัญญาจนถึงปี 2028 พร้อมค่าฉีกสัญญาจำนวน 60 ล้านยูโรหรือราว 53 ล้านปอนด์โดยการรายงานข่าวจากสเปนระบุเลยนะว่าเชลซีและก็แมนยูนั้นได้เริ่มต้นการเจรจาเบื้องต้นและก็เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอในเร็วๆนี้และหวังปิดดีลก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะขึ้นมามีบทบาทเต็มตัวในทีมชุดใหญ่ของทางด้านของฝั่งกาเรมิโอในช่วงเร็ววันนี้อย่างแน่นอนครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรแมนยูของเราจะได้ตัวหรือไม่ลุ้นกันต่อไปนะและนี่ก็เป็น สรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ อย่างมากเลยครับ